ชาวต่างชาติอยู่ไทยเกินระยะเวลาวีซ่าท่องเที่ยวหลายเดือน จะทำยังไงให้สามารถอยู่แบบถูกกฎหมายได้นานๆ มีสองประเด็น อันแรกคือ Overstay แน่นอน และถ้าตอนนี้ยังอยู่ในไทย ก็ขอให้ติดต่อกับตมเพราะว่าถ้าเราอยู่เกินเวลาเกินเวลาวีซ่านะ ถ้าเราเป็นคนมอบตัวเอง โทษจะน้อยหน่อย ก็คือไม่ได้ทำโทษอะไรมากก็คือปรับ แล้วดูว่าเขาจะว่ายังไงจะ blacklist ไหม โดยปกติถ้าอยู่เกิน สี่สิบ วันเนี่ย ก็อาจจะนะเอ่อถ้าเกิดว่าไม่ได้ blacklist ก็คือโอเค ยังมีทางเลือกก็ออกนอกประเทศไปก่อน แล้วก็ถ้าสามารถกลับเข้ามาด้วยฟรีวีซ่าได้ก็โอเค แต่ถ้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวก็ไปทำที่ประเทศเพื่อนบ้าน สปปลาว มาเลเซีย กัมพูชาอย่างนี้ แล้วกลับเข้ามา แล้วก็ทางเลือกที่จะทำให้อยู่นานๆได้แบบถูกกฎหมายก็อย่างเช่นว่าไป take course เรียน แต่อันนี้มีค่าใช้จ่ายน่าจะปีละหลายหมื่นบาท ก็อยู่แบบวีซ่าเรียนอย่างเงี้ย เรียนภาษาไทยอย่างเงี้ย หรือว่าทำงานอันนี้คงยากหน่อยต้องมีนายจ้าง คือนายจ้างที่ถูกกฎหมายด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจ้างกันเองนะ หรืออันนี้ประหยัดหน่อย แต่ว่าก็คือจดทะเบียนสมรสกับชาวไทย แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่ความตกลงใจของทั้งสองฝ่าย แล้วก็ถ้าอายุเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปก็วีซ่าเกษียณ ซึ่งก็ต้องซื้อประกัน ประกัน long stay หรือใช้ประกันในประเทศตัวเอง ซึ่งมีเงื่อนไขอยู่พอสมควร